สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ จากช่องนกเรดี้คา168 นะคะ วันนี้นกมาอัปเดตสต็อกกันอีกแล้วนะคะพี่นะวันนี้มีรถเข้าใหม่เพิ่มเติมนะคะสำหรับในส่วนของกระบะตอนเดียวนะ คือกระบะหัวเดี่ยวนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลังคาแครี่บอยนะแบบนี้เลยนะคะ ที่เป็นตอนเดียว ใครไม่ทันล็อตที่แล้วนะคะล็อตนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวรอดูว่าเลขไมล์เท่าไหร่และราคาตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะรอบก่อนเราขายกันอยู่ที่ 270,000 240,000นะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูล็อตนี้ค่ะว่าบริษัทตั้งขายกันเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ราคายังไม่มานะนกมาอัปเดตสต็อกให้กับพี่ๆได้ชมกันก่อนสำหรับลูกค้าที่กำลังต้องการรถที่เป็นกระบะตอนเดียวเนาะนี่เป็นตู้บันสไลด์ข้างนะคะก็มีนะตู้บันสไลด์ข้างนะคะสำหรับ Isuzu นะใครสนใจใช้งานตู้บันสไลด์ข้างแบบนี้นะคะเข้ามาดูมาเชิญชมนะมาทดลองขับได้เลยมาเดินเลือกได้เลยค่ะ คุณพี่นะรถนี้มีเข้ามาหลายสิบคันแหละนะเดี๋ยวรอตรวจสภาพกันนะคะนี่เอาการปัดน้ำฝนขึ้นแบบนี้คือรถเข้าใหม่นะ แบบนี้คือรถเข้าใหม่นะคะพี่ซื้อสดได้เลยนะ ไม่เก็บแวต 7%นะคะ ต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ของเรานะพวกนี้ น่าจะอยู่ราคา 200,000 ต้น แสนปลายถึง 200,000 ต้นนะ แสนปลายปลายถึง 200,000 ต้นนกคิดว่านะคะเดี๋ยวรอราคากันดีกว่านะคะพี่ๆอ่ะวันนี้วันที่ 4 นะ วันที่ 4 กุมภาเนาะนกมาอัปเดตสต็อกให้พี่ๆได้ชม เพราะว่ามีรถเข้ามาเพิ่มเติมนะจากเมื่อวานนะคะก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเนาะตรงนี้นะคะกระบะตอนเดียวนะตู้บันสไลด์ข้าง ใครใช้งานรถแบบนี้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อใช้เองนะคะหรือว่าซื้อนามบุคคลนามบริษัทได้หมดเลยนะซื้อสดไม่เก็บแวต 7%นะคะต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ได้เช่นกันค่ะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะพี่ๆนะต่างจังหวัดออกได้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาถึงที่อ่ะเดี๋ยวนกลองดูซิว่าเปิดได้ไหมนะถ้าเปิดได้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูสักหนึ่งคัน นะคะ เปิดได้อยู่เพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะนี่คือสภาพภายในตัวรถนะคะที่เป็นกระบะตอนเดียวเนาะของ Isuzu นะคะนี่พี่เขาพับเบาะไว้ประมาณนี้นะคะรถเพิ่งเข้าเลยนะคะ ใครที่ใช้งานแบบนี้เนาะรอชมได้เลยอ่ะเดี๋ยวนกขอดูหน่อยว่าไมล์เท่าไหร่นะคะคันนี้ คันนี้ไมล์160,000นะไมล์166,000โลนะคะพี่ตรงนี้นะคะสนใจยังไงติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ มาดูก่อนจองก่อนได้เลือกรถก่อนนะคะพี่นะเป็นกระบะ หัวเดี่ยวเนาะตู้บันสไลด์นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะก็ราคาเดี๋ยวรอราคาเปิดกันสักนิดนึงนะคะ อ่ะนี่ใครใช้ตู้บานสไลด์ข้างแบบนี้นะคะติดต่อสอบถามมาดูรถได้นะคะที่โกดัง RDD สาขาบางนานะคะพี่ตรงนี้คือเป็นรถแบบว่า เป็นรถหมดสัญญาเช่าเป็นรถปลดระวางนะคะเราขายกันตามสภาพนะคะก็คือตรงไหนมีร่องรอยนะคะตามการใช้งานเราเก็บเคลมให้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะพี่เราเคลมให้ฟรีนะคะตามใบเคลมนั่นเองค่ะใครสนใจตู้บานสไลด์ข้างติดต่อมาได้เลยนะตอนนี้มีเข้ามาหลายคันแล้วนะคะเดี๋ยวรอพี่ๆเขาตรวจสภาพตัวรถนะคะว่ามีร่องรอยตรงไหนยังไงนะคะแบ่งเกรดเนาะ A B C D นะคะก็ประมาณนี้ใครอยากได้เกรดไหนราคาไหนนะคะเล็งไว้ได้เลยนะคะชอบคันไหนเล็งได้เลยนะเดี๋ยวราคาเปิดจะได้จับจองทันนะคะพี่นะนี่อ่ะหรือว่าใครอยากได้ตัวหัวเดี่ยวนะที่เป็นหลังคาแครี่บอยทรงเต่าแบบนี้นะคะทรงสูงเนาะก็รอติดตามได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนกให้ดูสักหนึ่งคันว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างนะคะรถของเราทุกคันนะคะล้างขัดเคลือบทำสปาเบาะให้เรียบร้อยนะคะลอกสติกเกอร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะอันนี้คือหัวเดียวนะกระบะตอนเดียวเนาะที่เป็น หลังคาแครี่บอยนะคะคันนี้หอมจัง นะ น้ำหอมรถนะคะนี่ภายในเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราล้างขัดเคลือบนะคะทำสปาให้เนาะอ่ะเดี๋ยวดูสักหน่อยว่ารถปีอะไร รถปี 2020 นะคะพี่นะรถปี 2020 นะคะเครื่องยนต์ 1.9 เนาะของ Isuzu นะใครสนใจนะใช้งานกระบะตอนเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้บันสไลด์ข้างเมื่อสักครู่เนาะหรือว่าเป็นหลังคาแครี่บอยนะคะก็ติดต่อมาดูรถได้เลยนะคะติดต่อนกได้เลยที่เบอร์ 0987942791 นะคะพี่นะ 0987942791 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะพี่ๆต้องการนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะคะมาเดินเลือกเดินชมที่โกดัง RDD สาขาบางนาได้เลยนะจ๊ะโกดังเปิดตั้งแต่ 9 โมงปิด 6 โมงเย็นนะคะถ้าพี่ๆต้องการเข้ามาเดินเลือกเดินชมนะก็มาได้เลยนะคะพี่ๆนะโทรนัดนกล่วงหน้านิดนึงนะจ๊ะแค่นี้เลยอ่ะใครที่ใช้งานแบบนี้เนาะ วันนี้นกเอามาให้ดูก็มีเป็นตู้บันสไลด์ข้างนะคะนี่พี่ๆเขากำลังทำการตรวจรถนะคะ นี่ค่ะมาอัปเดตรถของเรามีร่องรอยตามการใช้งานนะมีใบเคลมทุกคันค่ะคุณพี่นะเอาไปเคลมเองก็ได้หรือว่าต้องการฝากทางเราเคลมก็ได้นะคะค่า Accept เราไม่มีนะเราไม่เก็บค่า Accept นะคะเราเคลมให้ตามใบเคลมเนาะสนใจติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะนี่รถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะเดี๋ยวเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะคะแล้วก็รถล็อตนี้คือสภาพดีด้วยนะสภาพดีรถสวยพร้อมใช้งานประวัติศูนย์แท้ทุกคันนะคะไม่มีตัดต่อกรอไมล์ไม่มีรถไฟไหม้ไม่มีรถน้ำท่วมนะคะพี่ประวัติศูนย์แท้เลขไมล์ก็เป็นไมล์แท้นะคะไมล์จะแสนขึ้น 200,000 300,000 เราขายตามนี้ค่ะนะคะเราไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะคะพี่สติกเกอร์เราลอกออกให้นะอย่างที่นกบอกนะคะนี่พี่ดูสภาพได้เลยนี่คือถ่ายแบบรถเพิ่งเข้านะรถแรกเข้าเลยนะคะตรงนี้นะยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บรอยนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ สภาพที่รถเพิ่งเข้านะคะในส่วนของกระบะตอนเดียวเนาะเป็นทั้งตู้บานสไลด์ข้างนะคะหรือว่าจะเป็นหลังคาแครี่บอยพี่ๆก็เลือกเอานะว่าใช้งานแบบไหนเนาะติดต่อนกเข้ามาได้นะคะ อยากจะซื้อสดก็ติดต่อได้ อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อได้เช่นกันนะคะ นกมีไฟแนนซ์รองรับหลายธนาคารนะคะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะ คุณพี่ต่างจังหวัดออกได้นะ ใครสนใจตู้บานสไลด์ข้างแบบนี้รีบติดต่อมาก่อนที่รถจะหมดบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะ เข้ามากี่รอบก็คือไม่พอจริงๆนะรุ่นนี้นะคะเพราะว่าราคามันราคาดีนะราคาย่อมเยาราคาถูกนะคะใครสนใจเอาไปต่อยอดธุรกิจนะ เอาไปสร้างอาชีพทำเงินนะคะหรือว่าซื้อเข้าในบริษัทให้ลูกน้องใช้นะคะ ก็รีบติดต่อมาก่อนที่ราคาเปิดแล้วจะโดนจองหมดนะคะ มาเดินเลือกเดินชมมาเล็งไว้ก่อนค่ะ ว่าชอบคันไหนเนาะอ่ะนะเดือนกุมภานะคะรถจะเข้าไม่เยอะเท่าเดือนมกรานะพี่นะ แต่ก็มีขายให้กับพี่ๆกันเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะหรือว่าจะเป็นสมาร์ทแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะที่เป็นราคาโปรเราก็ยังมีอยู่นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจคันไหนยังไงติดต่อมาได้เลยนะ รถเก๋งรถกระบะรถตู้นะ รถเบนซ์รถ BM มีหมดเลยค่ะคุณพี่นะ ทุกคันฟรีดาวน์ได้หมดนะคะ พร้อมจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยเนาะหรือว่าซื้อสดนะ ไม่เก็บ VAT 7%นะคะพี่นี่อาณาจักรรถหมดสัญญาเช่านะ นกมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ชมกันแทบทุกวันเลยนะ ก็จะพยายามลงคลิปให้เยอะที่สุดนะคะวันละคลิปก็ยังดีนะคะเผื่อว่า FC นะคะที่เขารอชมเนาะจะได้รู้สถานการณ์อัปเดตอยู่ตลอดนะคะ ว่ามีรถอะไรเข้าบ้างนะคะ แล้วมีรถรุ่นไหนที่ราคาโปรโมชั่นนะคะ อยากทราบรุ่นไหนยังไงติดต่อมาได้เลยนี่สมาร์ทแคปรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่นะ ราคาเริ่มต้นที่ 357,000 ปี 20 นะคะ สีขาวนะเลขไมล์ก็ตั้งแต่หลักแสนนะ จนถึงแสนสองแสนเลยประมาณนี้นะคะ มาดูก่อนจองก่อนได้รถสวยๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ ราคาก็คือมาพูดคุยกันได้ ห้ามต่อแล้วนะ หมายถึงว่ามาดูหน้างานนะคะ ราคาแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามีแบ่งขายตามเกรดเนาะก็ราคาเริ่มต้นที่ 357,000 เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีเข้ามาในส่วนที่เป็นสมาร์ทแคปของ Isuzu นะ ปี 2020 นะ ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 320,000 บาทนะคะ320,000 บาทกับ Isuzu ที่เป็นตัวแคปนะคะนี่เลยนะ เราลอกสติกเกอร์ล้างขัดเคลือบทำสปาให้หมดเลยค่ะคุณพี่ ใครสนใจนะที่เป็นรถ Isuzu เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ ก็ติดต่อสอบถามนกมาได้เลยนะ รถของเรามีเข้ามาก็ประมาณสัก 10 คันรุ่นนี้นะ สัก 10 คันเลยประมาณ โดยประมาณนะคะ ถ้าพี่ๆชอบ Isuzu รีบติดต่อมารถสวยทุกคันค่ะ เลขไมล์อาจจะสูงนิดนึง แต่พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ารถทุกคันของเราประวัติศูนย์แท้นะคะพี่นะ เราเข้ารอบทุกการเช็คระยะก็คือเข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะเลยนะคะ พี่ๆสามารถตรวจเช็คได้เลย ประวัติตัวรถว่ารถคันนี้เป็นมายังไงมีพลิกคว่ำจมน้ำไหมนะคะ ก็อย่างที่นกบอกว่ารถของเราเนี่ยไม่มี แบบว่ารถไฟไหม้น้ำท่วมไม่มีนะคะ ของเราเป็นรถประวัติศูนย์แท้ทุกคันนะคะ สติกเกอร์เราลอกออกให้อย่างที่นกบอกนะคะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ใช้หลังคาแครี่บอยนะคะ สามารถเอาไปถอดออกได้เลยนะ เอาไปถอดออกได้เลย เพราะว่ารถของเราเราขายตามสภาพก็คือ ถ้ามีหลังคาแครี่บอยแบบนี้เราก็ให้ไปแบบนี้เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นถ้าพี่ไม่ใช้ก็คือเอาไปถอดออกเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะ ถัดมาก็จะเป็นพวกรถเก๋งนะคะ ที่เป็นไซส์เล็กนะอ่ะซิตี้นะ330,000 บาทนะคะใครอยากได้ซิตี้เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะติดต่อมาได้นะคะพี่เหลือคันเดียวนะ เหลือคันเดียวแล้วสำหรับรถเก๋งซิตี้นะ 1,000 เทอร์โบราคา 330,000 บาทนะคะ สีขาวนะ ใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ไมล์200,000นะ ไมล์200,000นะคะ หรือว่าใครอยากได้ Honda เอ้ย Toyota Vios นะ Toyota Vios นะคะ มีราคาโปรโมชั่นเช่นกันนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะคะ รถปี 2020 21 ประมาณนี้นะ ราคาโปรเริ่มต้นที่ 295,000 นะ 295,000 นะสำหรับ Vios นะใครอยากได้เครื่องยนต์ 1.5 ที่เป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะ ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันนะคะก็ติดต่อมาดูได้เลยนะล็อตนี้รถสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ รถเข้าใหม่สวยๆ เลยค่ะสำหรับ Vios นะ ใครอยากได้ข้อมูลคันไหนยังไง แอดไลน์มานะคะ 0987942791 นะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนกไว้ด้วยนะจ๊ะ นี่เลยอ่ะ4ประตู เรามีนะ4ประตูนะคะปี 2022 นะคะเกียร์ธรรมดานะเลขไมล์น้อยๆ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองโฉมหน้านี้ ใครอยากได้รถปีใหม่ๆนะ ติดต่อมาได้ 544,000 นะ 544,000 นะคะพี่ นี่เลย อ่ะสนใจติดต่อสอบถามนกมาได้นะคะ มีหลายรุ่นเลยอ่ะเราก็มีตัว Smart Cab ที่เป็นปี 2021 ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 309,000 ยังมีเหลืออยู่ประมาณ 5-6 คันนะคะ5-6 คันสุดท้ายแล้วใครอยากได้รีบเลยนะคะ อย่าช้านะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีรถเข้าแล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยปี 2021 ราคาโคตรดีนะ ราคาโคตรถูกนะคะพี่นะ นี่อ่ะคันไหนมีร่องรอยนี่คันนี้มีประตูบุบแบบนี้เดี๋ยวเรามีใบเคลมนะคะใครรับสภาพได้เอาไปได้เลยค่ะนะคะรถไม่ได้มีเฉียวชนหนักอะไรก็มีแบบนี้แหละพี่นะที่แบบว่ามีเฉียวชนให้พี่เห็นก่อนเก็บงานนะของเราคือข้อดีนะเราจะไม่เก็บงานก่อนนะคะเราจะให้ลูกค้าเห็นก่อนว่ารถคันไหนมีร่องรอยตรงไหนยังไงนะคะรับสภาพได้ซื้อได้ค่ะเรามีใบเคลมเก็บงานให้ตามใบเคลมนะจ๊ะประมาณนี้นะคะรถตู้ใครสนใจตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะรีบติดต่อมามีรถ100 กว่าคันนะคะราคาโปรโมชั่นนะคะเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 994,000 นะเกียร์ออโต้อยู่ที่ 1,124,000 ค่ะซื้อสดได้เลยไม่เก็บ VAT 7% นะคะรถมีทั้งตัวล้อแม็กและล้อกระทะฝาครอบนะคะภายในเบาะหนังหมดแล้วนะเป็นรถหน่วยงานนะคะเป็นรถปลดระวางนั่นเองค่ะประวัติศูนย์แท้ทุกคันนะ100 กว่าคันเข้ามาดูได้เลยนะจ๊ะสนใจรถตู้รถเก๋งรถกระบะรถ6ล้อเรายังมีนะรถ6ล้อเรายังมีค่ะนะคะปี 2015 เกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 300,000 นะพี่ๆมาเดินเลือกเดินชมได้เลยนะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะสำหรับรถ 6 ล้อนะคะพี่ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 339,000 นะคะใครอยากได้รถ 6 ล้อไปใช้งานนะเป็นตู้บันสไลด์ข้างมีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะคะสนใจแบบไหนยังไงติดต่อเข้ามาดูรถได้ค่ะมาทดลองขับได้เลยนะคะ 0987942791 นะคะ 0987942791 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนกไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะไปแล้วบ๊ายบาย